เป็นวิสุทสมณเณรทั้งหลายและบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทวันนี้ยังเป็นวันที่23กรกฎาคม2527เป็นตอนที่สาสำหรับวันนี้การบันทึกแล้วก็การบันทึกนี้อย่าลืมว่าผมยังอยู่ในการป่วยไข้ม่สบายอยู่มาก ตอนเช้าหมอมาให้น้ำเกลือหมอเขาก็หาว่าผมไม่พักผมก็ต้องทนให้หมอดุกถ้าผมก็ไม่พักจริงๆเพราะผมเองไม่ไว้ใจในชีวิตไม่ทราบว่าชีวิตนี้มันจะตายเมื่อไหร่ก่อนจะตายก็เล่าความเป็นมาสู่กันฟังียก่อน ว่าประเดี๋ยวเวลาผมตายคนนั้นเขียนประวัติคนนี้เขียนประวัติมันก็อาจจะเขียนไม่เคยถูกไอ้ความก็จุงก็จิงก็จิงจิงเขียนมาก็จะเกิดม,มีการขัดแย้งก,กันความจริงผมเองผมก็รู้ประวัติผมไม่หมดเหมือนกันมันจําไม่ได้ครับเรื่องมาน,น้นมาแล้วไอ้เวลาการผ่านมาถึงเจ็ดสิบปี คงจำอะไรไม่ได้ดีบางอย่างน่าจะจำได้ก็จำไม่ได้เขาคุยกันต่อไปก็รองความว่าอารมณ์ที่ท่านฝึกได้แล้วขอเตือนไว้นิดหนึ่งยัไง,ยงไงยังไงแล้วก็หนีนรกกันบรรดาย่าโยมพทพธบริษัทก็เช่นเดียวกันมันจะหนีพ้นหรือไม่พ้นก็นพยายามวิ่งหนีเข้าไว้กลแล้วกันอันดับแรกอย่าประมาทในชีวิต คิดว่าชีวิตนี้มันจะต้องตายยังไงยังไงเราก็ตายกันแน่ในการที่สองก่อนจอะตายยึดพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งเพราะว่าพระพุทธเจ,จ้าทรงตรัสว่าคนนึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวไม่เคยทำบุญกุศลอย่างอื่นตายแล้วไปสวรรค์นับไม่ทวนอย่างน้อยที่สุดดับเพียงขึ้นสวรรค์ก่อนก็ยังจะดี ต่อไปเป็นพรหมเป็นนิพพานนั่นก็ว่ากันทีหลังก็ได้ยศสวรรค์เป็นเป้าหมายไว้ก่อนการที่จะไปสวรรค์ได้จริงจังมั่นคงจะไม่ลงอวัยภูมิก็คือทรงสินห้าบริสุทธิ์ <c oughs> สินหานะ้าในจริงๆผมคิดว่าควรจะเป็นบวกกับกรรมทสิษถ้าเป็นสินหา้าจริงๆจะสร้างความระเทือนใจแก่บุคคลอืน่น การดับหลังตั้งใจไว้เพื่อนิพพานโดยเฉพาะการตั้งใจไว้เพื่อนิพพานนี่ผมเคยถามหลวงพ่อวัดปากน้ำประสิเจริญเรีวยกว่าหลวงพ่อสดกันแล้วกันเวลานั้นผมไปหาท่านท่านยังไม่ได้เป็นพระครูยังยังไม่ได้เป็นพระเจ้าขุน <Yeah. S 1> เมื่อท่านเป็นแล้วท่านก็นบอกว่าเขาหัโขนมาตั้งให้ระสมให้แต่ฉันจะไม่เต้นประามจังหวะของโขน ฉันจะเส้นตามปกติทันตามเดิมพระองค์นี่น่ารักมากผมนับถือมากท่านเคยบอกว่าคนอย่าหวังนิพพานผมก็าถามว่าคนอย่างกระผมจะไปนิพพานเขาได้หรือครับท่านก็บอกว่าเราตั้งใจไ้ก่อนเมื่อคนขึ้นยอดไม้เพื่อขึ้นต้นไม้ตั้งใจว่าเราจะขึ้นให้สุดยอดถ้าบังเ,เอิญเราตั้งใจขึ้นสุดยอดแรงมันไปไม่ถึง มันก็ไม่ต้องไปถึงกิ่งใดกิ่งหนึ่งเป็นที่พักจนได้ถ้าถ้าเราตั้งใจต่ำดีไม่ดีมันขึ้นไปถึงเลยท่านบอกว่าวังนิพพานก็เช่นเดียวกันถ้ากำลังอย่างอ่อนมันก็ไปค้างที่สวรรค์ได้กำลังอย่างกลางรือย่างกลางแลง้วก็ไปค้างที่พรหมถ้าเราเกิดจิตมนิยมมนุษ์ษโลกที่เโลกเราพรมโลกคื่ร่างกายม่นิยมร่างกายในความจริงใจเราก็ไปนิพพาน คติของพ่อสดนี่ดีมากก็มบรรดาท่านพุทธบริษัทและญาติโยมนั่นหลายพยายามปฏิบัติทำตามไม่ถึงท่านตัวท่านตายในความดีของท่านยังไม่ตายผมยอมรับนักเถือองค์นี้ว่าท่านมีความดีจริงๆวิชาความรู้นี่ผมก็เรียนกับท่านไปเยอะที่นำมาใช้นี่ก็เอาของท่านมาใช้เยอะเหมือนกัน พราท่านก็บอกว่าเป็นของพระพุทธเจ้าทำไมผมไม่ใช่ของท่านก็ตีท่านคน้นค้ามาเป็นพระองค์แรกที่ทําให้คนมีความเข้าใจเรื่องสวรรค์นรกและชัดแจ้งแจ่มใสเรื่องนิพพานด้วยแต่ก็น่าแปลกน้องพ่อสดกับผมก็คล้ายกันอีอย่างผูกด่าแหลกเหมือนกันด่าท่านเท่าไหร่านก็ยิ้มตลอเวลา ผมก็เลยจำยิ้มอขท่้นมาแต่ก็เขาได้โปรดจะมาด่าต่อหน้าเขาแล้วกันไม่น่าไม่แน่ใจจะยิ้มออกือไม่ออกถ้าด่ารับหลังด่าไปเถอะใดไงก็ด่าไปอยอาเข้ามาด่าใกล้ๆด่าไกลๆไม่ได้ยินไม่เป็นไรถ้าด่าให้ได้ยินผมประกาศแล้วนี่ว่าผมไม่ใช่พระอรหันต์ผมไม่ใช่พระอนาคามีผมไม่ใช่พระอริยะผมไม่ใช่พระประสงชาน ผมมีคติอย่างเดียวบทต้องการนิพพานจะไปได้หรือไม่ได้ก็ฉันจะไปได้ก็ต้องการจะไปยังไม่ได้ก็ต้องการพราใจมันต้องการมาตั้งแต่กําหนดเส็แล้วก็อยากจะไปชาตินี้ไปไม่ได้ชาติหน้าก็ไปได้ชาติหน้าไปไม่ได้ชาติโน้นก็ไปได้ก็ที่เวลาเราเกิดมาเพื่อแก่ กว่าจะแก่ถึงเจ็ดสิบปีมันใช้เวลานานมากมันก็ยังแก่มาได้ดเรื่องนิพพานถ้าเราไม่ท้อถอยทําไมจะไปไม่ได้ใครเิหาว่าเราไปยังไงก็ช่างเราปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าก็แล้วกันพระพุทธเจ้าสอนคนในทุกคนไปนิพพานเราก็ต้องการปฏิพันธ์อย่างพุทธเจ้าท่านบอกท่านบอกธรรมะของท่านให้เลือกปฏิบัติที่เห็นว่าคนปฏิบัติ ไม่ใช่ยกวทกักกระบ,บีไม่ใช่นำหนังสือเล่มใหญ่ๆมาก็ทําอย่างนั้นทู้เพื่อคำไม่ไม่มีผลแล้วขอบรรดาท่นานพุทธศาสนิกนชนและเพื่อนไปโสสมนรนจงอยาทําตนเป็นเป็นเถนไมลานเปล่าคือไปที่ไหนก็คุยฉันเรียนจบเป็นนั่นฉันเรียนทึ่งนี่ฉันเรียนทึ่งโนนไอ้แค่เรียนเนี่ยมันไม่มีผลหรอก มันต้องปฏิบัติกับคนนี้เขาไม่เรียนเลยเขาปฏิปันิพานได้ตั้งเยอะอย่างสมัยพุทธเจ้าตาสีตาสามมาจากไหนก็ไม่รู้ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยแม้แต่พระพุทธเจ้าฟังเทศจบเดียวเขามีความเข้าใจปรรลุมัรคผลเป็นพระอาหารหันต์พร้อมปฏิชมิธานยานแล้วตอนนี้ความรู้พุทธศาสนาทุกอย่างเขาเข้าใจหมด ที่ความรู้จริงๆมันมาจากผลการปฏิบัติไม่ใช่การเรียนหนังสือโดยเฉพาะ <c oughs> ที่เรียนหนังสือโดยเฉพาะประกาศตนว่าเป็นผู้นำความดีไปให้แบกความดีไปให้แต่ในที่สุดตัวเองเละเทะเลือกไม่ไหวนับไม่ถ้วนก็ลงความว่าอย่าประมาทคนที่เขาเรียนรู้มากเขาดีก็มีเขาปฏิบัติจริงก็มี คนที่เรียนรู้มากไม่เอาไหนก็มีคนที่เรียนรู้น้อยมีความปฏิบัติจริงเขาถึงขั้นสูงสุดก็มีคนที่ไม่เรียนรู้อะไรเลยโลกก็มาปฏิบัติเฉยๆได้ผลสูงสุดก็มีกลงความความดีหรือความชัว่วมันอยู่ที่ตัวปฏิบัติฉะนั้นขอบรรดานทั้งบริษัทถ้าเรายังไม่ตายก็จงใหญ่ช่วยกันทำบ้านเมืองให้วุ่นวาย ช่วยกันทำบ้านเมืองให้แบบมีแต่ความสุขคือหนึ่งคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตายก่อนจะตายจากความเป็นคนเราต้องเป็นคนดีตายเป็นผีจะได้เป็นผีดีเป็นผีเทวดาเป็นผีพรหมและเป็นผีนิพพานหลังจากนั้นยึดความยึดความดีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วก็ปฏิบัติตนหนึ่งไม่ใจร้ายมีใจเมตตาปราณีไม่ฆ่าใครไม่ทำร้ายใครไม่ลักไม่ขโมยไม่ย่ย่งไม่คดยโกงทรัพย์สมบัติของใครไม่แย่งคนรักของใครซื่อสัตย์สุจริตต่อคู่ครองที่ด้านกายด้านวาจาไม่พูดความไม่จริงพูดแต่วาจาจริง ไม่พูดคำหยาบพูดแต่วาจาไพาเราะไม่พูดยโยย,ยสงส่งเสริมเขาแตกเล่ากันหรือไม่นินทาเขาพูดแต่วาจาสร้างสสรความสามัคคีไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์วาจาใดที่เป็นประโยชน์ที่กัรทัาสองฝ่ายเราพูดแล้วก็ไม่ดื่มสุรามีไรกำลังด้านใจไม่คิด จะลักขโมยยากได้ทรัพย์สมบัติของใครใจไม่คิดเลยไม่คิดจะวีค่าเกินข่าวราประหารใครทำความเห็นให้ถูกว่าอันใดสิ่งใดเป็นปใจัยของความสุขกับเรารับกับเพื่อนร่วมโลกเราจะทำอย่างนั้นแค่นี้บ้านเมืองจะมีความสุขไม่ต้องไปเนื้อการที่รักษาพุทธศาสนา เวลานี้มีข่าวโครงครามโครงคราม,รามก็บอกว่าจะกลัวขิสเตียนจะมาแย่งดินแดนมุธศาสนาไปกลัว่าจะแย่งคนไปไม่ถึงกลัวกลัวทำไมคนของเราเราดีเข้าไปไม่ได้แต่เราจะกลายเป็นโจรปล้นตัวเองคนแล้วกัน นี่นก็หมายความผมเห็นว่าวิชาความรู้ที่ผมสอนพวกคริสเขาก็มาเรียนกันเยอะพวกอิสลามก็มาเรียนกันเยอะแล้วก็ถ้าของเขาไม่มีของเรามีถ้าบรรดาเพื่อนวิสูตรสมเรรณ็ทั้งหลายแต่ผมนั้ไม่สามารถนะผมก็ได้แต่ความรู้เป็ดเป็ดแค่นี้แหละความสามารถยิ่งใหญ่จริงจังก็ผมไม่มี ถ้าทุกคนใช้หลักสูตรงวิชาสามและวิญญาหกมาใช้เป็นปกติสมับรพระคารวาแต่ผมไม่ไปพูดเกี่ยวเข็นแบบนั้นหรอกพระก็ไม่ได้เกี่ยวเข็นแต่พูดตามความไปจริงเพระาะถ้าเราจะอนุรักษ์พระพุทธศาสนาให้พุทธศาสนาคงอยู่จริงๆพุทธศาสนาจะคงอยู่ได้เพราะความเดิมใสของคน เพราะชาวบ้านชาวเมืองมีความเข้าใจในพระพุทธศาสนามีความเลื่อมใสในพระสงฆ์พิสุสวรเนรในพระพุทธศาสนามีความเข้าใจแล้วตายแล้ว,ลวเกิดหรือไม่เกิดสูญหรือไม่สูญนรกมีจริงไหมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสนรกมีจริงเราอย่าฝืนท่านหาทางแนะน,นำญาติโยมพ,พุทธบริษัทให้เห็นนรกสวรรค์เป็นสุกยัยเห็นสิ่งต่าง,างได้ด้วย ทิฏฐิจ,จุคุยานในหลักสูตรวิชาสามให้เข้าใจว่าตายแล้วไม่สูญด้วยกำลังหบหมุกเพนีวาสามาญคือระลึกชาติแค่นี้แหละขอรับเพื่อนที่สุดสมเนนพระพุทธศาสนาไม่ไปไหนถ้าเยน้ว่าท่านที่สอนเวลานี้นักเจริญกับสำนับกรรมฐานเยอะทุกแห่งเต็มได้วยความเจริญรุ่งเรือง แม้จะอยู่ในป่าในเขาก็โุ่งเรื่องเพราะว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทมีความเข้าใจตามความเป็นจริงเห็นจริงเห็นจังตามคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ท่านคนนั้นเป็นเจ้าของถิ่นเป็นเจ้าของสานักท่านมีความรู้ความสามารถในการแนะนนำฉะนั้นคนจะไปหาท่านมาก ถ้าบรรดาพระสงฆ์ทุกท่านที่ท่านบอกว่าท่านจะช่วยการรักษาพุทธศาสนาให้ทรงอยู่ไม่มีใครไปแย่งคนไปจากพุทธศาสนาได้ก็ไม่ต้องไปทะเลาะก,กับเขาเพียงเอาหลักสวิชรมสามและพิญญาหกไว้ใช้พอแล้วห้วนแหละแม้แต่แค่ออความรู้เป็ด อย่างผมได้มากระจงวจริงจะเป็นวิชาสามจริงก็ไม่ใช่จะเป็นอภิญญาก็ไม่ใช่อาอวิญญาไม่ใช่แน่แต่การเตรียมตัวควญญาอาจจะมีบ้างมีก็ไปสเก็สเกตเลยเลยถ้าอย่างนั้นการไปอเมริกาปีที่สองคือปีพศ .2527 ฝรั่งมาปฏิบัติทรรได้กันเยอะคแคล่วมาก ตอนนี้ก็ต้องขอบใจดรปรญญาณุตาไหลเป็นคนสอนกับคุณวีรัตเพื่อพระวีรัตททวธาสุนงเขายอเมริการมาหลายปีเป็นคนสอนเขาพูดภาษาฝรั่งได้ไอ้ผมนั่นไม่ได้สักคำภาษาฝรัง่งริงเขาก็ไม่เรียกว่าเจีย๊ยะแต่เจีย๊ยะเขาเรียกได้ไม่รู้เขาพูดยังไงแล้วกินไม่ถูกก็ต้องใช้ภาษาใบกัน ไดเพปบอกหลังฝรั่งมันฆ่าก็ได้กัเยอะแยะคล่องตัวเขาสอนงั้นแค่สิบนาทีแล้วรึกชาติได้ทันทีเนี่ยตั้งเป้าิญญาลูตุตาไหลเธอยังมีชีวิตอยู่ใครสงสัยก็ไปคุยกับเธอแล้วกัน,กนเธอเป็นคนสอนถ้าเรื่องการรู้อะไรต่ออะไรเราพิสูจน์กันแล้วฝรั่งคนนั้นไม่รู้เรื่องถามแล้วก็ตอบถูกหมด ไอ้สิ่งที่ถูกไม่ใช่ถูกเฉพาะสิ่งที่เรามองไม่เห็นคือชาติก่อนเขาก็ชาตินี้ชาตินี้เวลานี้อะไรอยู่ที่ไหนเธอตอบได้ทันทีอันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ขึ้นความรู้ <c oughs> แต่ความรู้นี่จะยืนยงคงทนได้นานไม่นานเพียงใดก็ขึ้นกับกําลังใจของเธอส่ับผมเองผมก็ไม่ยืนยันเหมือนกันจะเผลอลงมนรก้มหรือเปล่าก็ไม่ทราบ วันนี้ช่วยไปนะเวลาหมดไปเกือบยี่สิบนาทีมีหมดไปสิบเจ็ดนาทีแล้วก็เลยจะขอบ่ายที่เป็นบ้าสุดท้ายสำหรับหนังสือเล่มนี้อันนี้ให้เขาทำเป็นหนังสือด้วยนะแต่หนังสือนี้ะะําทำเล่มใบโตอย่าบันทึกเป็นเสียงไม่เล่มละสิบคัดเศษ ้าจบสิบคัดเ็จถือว่าหมดเรื่องกันทีเป็นเล่มหนึ่งเล่มแต่ยังไม่จบมันจะมีเรื่อยๆไปจนกว่าผมจะเล่าเรื่องไปต้องถึงตอนท้พงเกิดน่นถอยหลังลงไปแล้วก็ยังยา,ยาวต่อไปว่าหลังจากที่บันทึกและทำนังสือนี้แล้วได้พบอะไรบ้างจะว่าต่อไปอีกถ้ามีแรงเท่านี้ไม่แน่ ผมไม่ยืนยันเหมือนกันเพราะเวลานี้ผมพูดพุนนอนพูดมันจะพูดไปได้เท่าไรก็ไม่ทราบก็ขอบ้าต่อไปหรือเว,วลาสิบนาทีเสร็จเสร็จสิบนาทีาทาท <c oughs> บายสักคัสเซตหนึ่งคัสเซตนี้ก็เข้าไปค้อนานาละคือว่าขอบ้าเรื่องแผ่นดินไหวไอ้คำว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องพูดกันกชัน้น เกิความจริงต้นเหตุเห่งแผ่นดินไหวว่าแผ่นดินไหวเพราะอะไรเมื่อปีพศ .2526 เดินประภาคมาใสอาศัยที่ลกสิทธุกหาลูกหลานที่จังหวัดอเมริกาขอโทษลอดจังหวัดเขา,าแล้วที่ประเทศอเมริกา <c oughs> เธอ,อเดินทางมาศึกษาพระกรรมฐา,านที่ประเทศไทยบ้าง ที่ยังไม่มาก็รับเทปบ้างหนังสือบ้างไปฝึกกันกำลังศรัทธาของเธอดีมากผมรักเงินของเธอทีไรกำลังใจก็เต้นต,ตึกตึกทุกทีทั้งนี้พราอ,อะไรกพราทราบว่าทุกคนที่ไปประเทศอเมริกาต้องการจะหาเงินหาทองมาสร้างตัวแต่เว่า่ในเมื่อเธอต้องทำบุญ ก็ต้องเชื่อตเนื้อเถือนหนังของเธอเลือดออกโชคสมมติเอาเอามาทำบุญก็เกรงว่าเธอจะลำบากแต่ว่าทุกคนก็พร้อมบอกยอมรับก็ตั้งใจทำบุญจริงก็ดีใจจียงเล่เตือนว่าการทำบุญทำแต่พอควรอย่าให้หนักเกินไปจะเดือดร้อนภายหลังต่อมาเธอขออาสนาไปอเมริกา ใช้เวลาสามปีผมก็มันไม่ค่อยสบายเลยตัดสินใจว่าสองพันห้าร้อยี่สิบหกคุณสภาไปแน่ <c oughs> ตอนนั้นก็ยกขยงกันไปประมาณ 20, ยี่สิบแปดคนอย่างน้อยก็ยังน้อยกาสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนี่จะได้ยกขยงไปสี่สิบสามคนที่ไปไม่ได้เที่ยวกันน โอกาสจะเที่ยวไปมีไปมุ่งอย่างเดียวคือธรรมะ <c oughs> รวมความผมตั้งใจเป็ดไปปล่อยที่อเมริกาเป็ดคือผมคือความรู้เป็ดๆเดนี่ยเอาไปปล่อยที่ประเทศอเมริกาการไปปีที่แล้วทัวเขาจัดให้ทัวจัดเขาก็ไปแวะฮ่องกงเออโทษเขาก็ไปแวะฮาวายก่อน นั่งเครื่องไปฮาวายนี่ไม่รู้ว่มันมืดเมื่อไรเอาชัดจากไทเปค่่าไปสิงคโปร์ก่อนเอาจากถึงสิงคโปร์เปลี่ยนเครื่องก็ไปไทเปไทเปรเริ่มค่่าไฟฟ้าสลัวสลัวเอาชัดจากไทเปมุ่งนหน้าตรงไปฮาวาย <c oughs> เครื่องบินไปได้หน่อยเดียว เวลาเก็บนาฬิกาขึ้นมาตีสองของประเทศไทยเห็นแสงสว่างมันสอดมา,าข้างๆเครื่องบินอะไรกันแน่ลองเปิดหน้าตา่างดูแสงพระอาทิตย์ตายจริงนี่มันสว่างนะแต่ตีสองประเดี๋ยวเดียวเขาอาหารมาเสิฟก็ต้องกินก็ต้องใช้เวลาที่มันสว่างที่ไหนกินที่ไหนเขาเรื่องมาอะไรกินที่นั่น ใเรือที่ว่ายัางตีสองกินยังไงพระพุทธเจ้ามาจะบอกตีสองพระพุทธเจ้าบอกแสงอาทิตย์ขึ้นอารมณ์ที่สองขึ้นแล้วก็กินได้นแสงอาทิตย์สว่างเจ้าไม่ชตีสองเป็นที่ทลายก็ไม่ทราบก็กินได้พอไปถึงฮาวายขอเล่าลัดๆเขานำไปพักที่พักที่พักก็สบายมีเป็นหน้าที่ของทัวจะพาเที่ยวน่นเที่ยวนี่ วันแรกไปถึงก็งงกันไปหมดคนอื่นงงแล้วไม่งงก็ไม่ราบไอ้กลางคืนมันเริ่มเป็นกลางวันกลางวันเริ่มเป็นกลางคืนชักจะยุ่งกันใหญ่เพราะก็นอนนั่งเสืมบัลเลยอยู่ในห้องพักแต่คนเดียวตอนเย็นด็อกเตอร์ปัญาโนตตาไหลถือก็ไปเช่ารถรถเก๋งเมีเช่าเขาวิ่งเที่ยวเธอถามน้องพ่อไปไหมเขาก็บอกว่าไป ไปหรืไม่รู้ไปไหนเห็นพลังวิ่งคึบคึบคึๆคึกไปฮาวายอากาศมันดีก็นที่นั่งไปก็ถามดตรปณิญาว่าเออนี่มันยังไงกันแน่การที่มาคราวนี้เขาช่วยค่าเครื่องบินเธอเธอก็ไม่รับเอาไปคืนในความจริงไม่ใช่สตังของผมสตังค์เขาญาติโยมกเตร์นีปณิญาในี่เคยเคยเรียนที่อเมริกา คล่องในประเทศอเมริกามากเรต้องหาคนณคล่องไปแล้วก็ได้ประโยชน์ใหญ่จากเธอจริงๆประโยชน์ใหญ่มากการเดินทางก็ดีการพักผ่อนก็อะไรทั้งหมดเป็นภาระของเธอดีจริงๆแมาจะติดต่อการเดินทางไปไหนก็ตามรู้สึกว่าเธอคล่องแต่ทุกคนก็ดีแต่ทุกคนเนี่ยเขาไม่ชินก็ไม่ชินจริงๆก็คุณวิรัต อีกคนหนึ่งเพิ่งกลับมาจากอเมริกาเราจะนั้นก็นยอมมียอมปรีมยมปรุงอ,อะไรเสนนีก็ไม่ทราบนี่เป็นตุงกระเสลนีอันนี้เคยเป็นกงสนไทยไประจำฮ่องกงก็เข้าใจภาษาต่างประเทศได้ดีก็รองความดรปริยาเธอมีความคล่องตัวมากเธอก็พาไปเกี่ยว นั่งไปแล้วถามว่าเขาให้สตางาค่าเครื่องบินทําไมจะไม่รับเธอก็บอกผมจะไม่ต้องรับแะครับหลวงพ่อแล้ก่อนหลวงพ่อจะมาเนี่ยฝรั่งมันจ้างผมให้คน้นพาเหตุผลพืนดินไหวมันมันมา,มนมาจาเหตุอะไรเจอธรรมชาติไอ้ธรรมชาติทำยังไงพื้นดินจึงไหว <c oughs> ก็ถามเธอว่าความจริงนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆเหมือนกัน เรื่องแผ่นดินไหวพระเจ้าตัดไปแปดอย่างแต่ก,ก่อนเธรรมชาติมันมีอยู่แต่ธรรมชาติมันทํายังไงแผ่นดินถึงไหวอย่าลืมว่าแผ่นดินนั้นไม่ใช่กระต๊อบนะครับกระต๊ตอบลมพัดมาไหวได้แผ่นดินมันใหญ่มันหนักหลือเกินมันไหวเพราะอะไรเตอก็บอกว่าเหตุจริงๆมันเป็นอย่างนี้ครับแต่ว่าข้อมูลละเอียดจะไม่ทราบ คือว่าแผ่นดินเนี่ยมันมีการแยกตัวเป็นร่องภายในแล้วก็มีลมเกิดขึ้นแผ่นดินไหวก็พูดกันในน้อยทางนี้ไม่ทำอะไรอีก <c oughs> ต่อไปก็คุยเรื่องอื่นไปผมก็ไม่ติดใจเรื่องแผ่นดินไหวรู้ไปแล้วก็แข่นั้นรู้ไปแล้วผมจะไม่แก่เพราะแก่ทุกวันรู้แล้วผมจะไม่ตายแล้วผมก็ตายผมก็ต้องห่วงผม พว่ากำลังใจของผมดีและเลวขนาดไหนไมั่อจะไปนรกหรือไปสวรรค์กันแน่แท่นี้เองที่โหนจริงจริงห่วงตัวเองพอหลังจากการเที่ยวแล้วก็ขำหน่อยก็กลับยังชอบฮาวายว่าเขามีภูเขาไปนที่อาศัยบ้านเับปลกกไ้มก็คืนไฟฟ้าสว่างเพิบสวยงามมากแล้วหนกใจะยิดว่าไอ้คนบนยอดเขาไม่กินน้ำที่ไหน ในกรุงเทพเราอยู่เพื้นดินแท้ๆน้ำยังไม่ค่อยจะมีกินไม่ไม่สะดวกแต่นั่นที่ฮาวายไปเกิดไปตั้งบ้านยอดเขาแกก็ต้องกินลมใช่ไหอันนี้ผมไม่ทราบแต่เข้าใจว่าฝรั่งเขาไม่กินลมเขาต้องกินน้ำเป็นนว่าเรื่องนี้ไม่ต้องคิดกลับมาที่ที่พักเห็นในห้องก็มีโทรทัศน์มองดูรายการไม่รายการข่าว ก็เราเปิดโทรทัศน์ดูผมไม่รู้ว่าสาวฝรั่งกับเขาผมเห็นภาพก็นนั่งเดาเล่นกโก,โก้มันเพลินดีพอจบข่าวก็ปิดพระลูกตาผมเวลานี่มันเสียซะและ้วถ้าดูละครมันมองไม่ค่ยเห็นมันเห็นชัดแต่ข่าวเท่านั้นเองแต่ข่าวได้เห็นชัดจริงๆก็รวมความว่ามาถึงการเวลา จะนอนพันนอนลงไปตามปกติของพระเวลายันอนทำยังไงก็ทราบกันอยู่แล้วยังไม่นอนนึกน้นนอนก็มีสติคล้ายถึงกันนั่นก็คือทําจิตให้เป็นสุขก่อนพอนอนจับอนาปานุสติเริ่มจับลมพื้นเดี๋ยวให้ใจเข้าไม่ทันให้ใจออก เห็นภาพพระพุทธเจ้าธรรมย,ยีนแต่งงานใกล้ๆขนาสวยงามมากในภาพทรงแย้มพระโอษฐ์อันนี้นใครจะหาผมบ้าภาพก็ตามใจพระพุทธเจ้าเป็นภาพพระเจ้ามันชอบบ้าตามบ่ายเห็นพระเจ้าผมอยากบ้าตลอดทุกวินาทีของชีวิตที่ผ่านที่ทรงอยู่แล้วก็ดีินเสียงท่านถาม ว่าเธอสงสัยเรื่องผันนินไหวหรือก็กราบทูลให้ทรงทราบว่าสงสัยพระพุทธิยาคาะถ้าบอกว่าสงสัยทำาไมจึงไม่ถามก็ตอบกับท่านว่ายเห็นว่ามันเป็นเรื่องของโลกมันเป็นสาระมันเป็นการสาราที่ธรรมก็ไม่กล้าถามและก็ไม่กล้าจะยุ่งเพียงว่าจิตจะวุ่นวาย ต่ก็บอกไม่เป็นไรมันเป็นสาระไม่ใช่ไรสาระท่านไม่ได้บอกท่านบอกอถ้าอยากจะรู้ก็าตามฉันมาตอนนี้ในเรื่องแวบเดียวลงไปใต้ดินเลยเป็นเปนดินมันเป็นร่องใหญ่โอ้โหจะว่าเป็นแม่น้ำนี่ไม่ใช่แล้วบางจุดมันกว้างแบบทะเลน้อยๆไอทะเลใหญ่ๆเขากว้า,วางเาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ คือสวนที่กว้างที่ห่างจริงๆมันเป็นใหม่ๆบางทีถึงเจ็ดไม่ก็มีกว่าก็มีกว้างมันก็เป็นล่องลึกเรื่อยไปผมก็ตามในในความรู้สึกว่าตามท่านไปเะได้เป็นรอบโลกไอร้รอยแตกค้างืดินนี่มันรอบโลกจริงๆแล้ก็ในอรอยแตกข้างืนดินนี่มองดูพื้นดินข้างใต้ มันเหมือนก็ดินผสมน้ำเป็นโคลอนอยู่มันเดือดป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 ดก็เลยบอกว่าพันดินจริงๆข้างล่างมันแตกแตกแยกกันอย่างนี้ร่องมันใหญ่มากพ้ายความเป็นพันดินไว้เิดจะเหตนุนี้ด็อกเตอร์ปัญญาเธอพูดไว้เต่านี้ผมก็ทิ้งทาง่านี้เมื่อทิ้งทาง่านี้มันก็เป็นพอดีกลับแล้วกลับจากวันนั้นวันนี้ก็ต้องไปเหมือนกันท่านนี้เพราะอะไรเพราะเวลา สัญญาณสองเครื่องบอกเวลาปรากฏวันเลิกเถอะข้าต้องขอลาก่อนและฟังบงัณาาตคดเสหนาขอความสุขสวัสดิพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดีบันดาทถ้พุทธศาสนิกชนเรือเพื่อนพิสุทธสวรณนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี